สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์กับชาวราศีมีนนะครับในกรณีที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีในปีนี้นะครับในปีนี้เลข5เนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เวลา 22:50 น.ตามปฏิทินสุริยญาตนะครับ และจะโคจรอยู่ที่ราศีมิถุนไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็จะย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎ นะครับอยู่ไปได้สักพักหนึ่งครับนะก็จะถอยหลังนะครับเดินถอยหลังย้อนกลับมาอยู่ที่ราศีมิถุนเหมือนเดิมในวันที่ 23 ธันวาคม 2568 นะครับแล้วก็จะย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎแบบจริงจังนะครับไม่กลับมาอีกแล้วเนี่ยนะครับก็คือในวันที่ 31 พฤษภาคมปี 2569 เลยปีหน้าเลยนะครับแล้วกว่าจะมาโคจรอยู่ที่ราศีมิถุนนี้อีกครั้งหนึ่งก็นู่นแหละครับอีก 12 ปีข้างหน้านะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรอยู่ในแต่ละราศีราศีละ 1 ปีโดยประมาณนะครับ ครับตอนที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ที่ราศีมิถุนนะครับดาวพฤหัสบดีจะได้ตำแหน่งเป็นประนะปะคืออ่อนแออ่อนกำลังนะครับไม่ชัดเจนไม่แน่นอนไม่ใช่ของเรานะครับนะความหมายจะประมาณนี้ แล้วก็จะได้อีกตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับอุจจาวิราชเนี่ยก็เป็นเรื่องลักษณะคล้ายๆกับราชาโชคก็คือว่าเป็นโชคเกี่ยวกับการทำงานผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับสนับสนุนช่วยเหลือนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจมากกว่านะครับให้โชคให้ความช่วยเหลือนะการงานดีนะครับมีเสน่ห์ในเรื่องของการงานนะการงานจะประสบผลสำเร็จดี อาสานายดีนะช่วงนี้นะครับเพราะนั้น โดยภาพรวมนะครับก็มีทั้งดีแล้วก็อาจจะไม่ได้เชิงว่าไม่ดีนะผมมองว่ามีทั้งดีดีนะถ้าเกิดเป็นชาวราศีกุมภ์ชาวราศีมีนเลยเนี่ย โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นในโทนดีทั้งหมดเลยนะทั้งสองราศีเลย นะครับแล้วก็ส่วนความว่าเป็นปากกับอุจจวิราชก็หมายความว่าอาจจะมีโชคนะมีโชคก้อนใหญ่นะครับมีโชคลาภเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่อาจจะไม่สม่ำเสมอหรือถ้าเกิดมีโชคแล้วต้องคอยแบ่งคนนู้นคนนี้นะครับหรือประมาณว่ามีออเดอร์มานะครับมีออเดอร์มาเราก็ต้องไปแบ่งนะหรือเวลาเราทำอะไรเนี่ยได้คอมมิชชั่นมาต้องไปแบ่งคนอื่น นะอาจจะมีการช่วยเหลือกันแบบหลายๆคนเนาะทำกันหลายๆคนก็แบ่งผลประโยชน์แบ่งกำไรกันไปอะไรประมาณนี้นะครับเป็นลักษณะของการแบ่งก็ได้ หรือนะครับมีโชคเข้ามาแต่โชคนั้นก็ ไม่ได้มีอย่างสม่ำเสมอ นะครับ อาจจะมีบ้างมากบ้างน้อยบ้างนะครับไม่แน่นอนแต่ไม่ว่าจะ อย่างไรก็ตามนะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเกิดการแกว่งตัว นะครับไม่แน่นอนเกิดการแกว่งตัวตามความหมายของปะแต่เป็นอุจจาวิราชก็หมายความว่าแกว่งตัวในแดนบวก นะครับนะจะแกว่งตัวบ้างขึ้นขึ้นลงลงบ้างแต่ก็อยู่ในแดนบวกนะครับไม่ได้ตกเกณฑ์นะประมาณนี้นะครับแถมชาวราศีกุมภ์กับชาวราศีมีน ตำแหน่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับครองภพที่ดีด้วยนะ อ่ะ นะครับ นอกจากจะดูเรื่องของคุณภาพดาวแล้วนะครับโดยธรรมชาติเลยนะปกติเลยเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นดาวที่ดี นะเป็นประธานของสุภเคราะห์นะเป็นลูกพี่ใหญ่ของดาวที่ดีสุภะแปลว่าดีนะเคราะห์ก็คือดาวก็คือว่าเป็นประธานนะเป็นลูกพี่ใหญ่ของดาวดีๆนะเป็นเบอร์หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นดาวที่ให้คุณนะแก่ดวงชะตามากที่สุดในบรรดาดาวทั้ง10ดวงเนี่ยดาวพฤหัสบดีให้คุณมากที่สุดดีที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรไปอยู่ที่ราศีใดภพใดหรือไปร่วมกับดาวใดก็มักจะทำให้ภพนั้นราศีนั้นดาวนั้นดีขึ้น นะครับนะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จนะเพราะความหมายของดาวพฤหัสบดีเป็นอย่างนั้น นะ ส่วน สำหรับชาวราศีกุมนะฮะชาวราศีกุมเนี่ยดาวพฤหัสบดีนะครับจะทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนกดุมภะและก็เจ้าเรือนลาภะนะเป็นเรื่องการเงินทั้งคู่เลย นะกดุมภะคือการเงินฐานะการเงินคือสิ่งที่ได้มาราภะคือโชคลาภความสำเร็จแล้วก็รายได้แหมไปอยู่ในภพปุตตะ นะปุตตะคืออะไรปุตตะหมายถึง สิ่งใหม่ๆนะครับการเริ่มต้นใหม่นะครับหมายถึงลูกหลานบริวารลูกน้องทีมงาน นะครับหมายถึงการเสี่ยงโชคหมายถึงการลงทุนได้ นะครับนะ เพราะนั้นเนี่ย ดาวการเงินไปอยู่ในภพปุตตะก็แสดงว่าเราจะมีอะไรครับมีโชคลาภมีความสำเร็จมีรายได้มีช่องทางหาเงินใหม่ๆเข้ามานะครับมีอาชีพใหม่ๆเข้ามาหรือว่าได้งานนะครับเป็นลักษณะงานเหมือนกับเป็นงานเสริมนะเป็นอาชีพที่2เป็นงานเสริมเป็นรายได้เสริมอย่างเงี้ยนะมีเข้ามาได้ นะครับหรือช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่นะครับตัวงานใหม่ product ใหม่นะเป็นลักษณะนั้นก็ได้ซึ่งจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ นะเพราะว่าดาวดีๆนะไปอยู่ในภพดีๆนะครับหรือนะชาวราศีกุมท่านใดที่แต่งงานนะมีครอบครัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะอยากจะมี ลูกเอาไว้ให้ชื่นใจก็ในช่วงนี้นะครับชาวราศีกุมก็มีเกณฑ์ที่จะมีลูกได้นะครับหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะครับในช่วงระหว่างนี้ส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับเจอคนรักนะเจอคนที่ถูกใจมากๆนะครับในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน นะฮะ การทำอะไรต่างๆเนี่ยโอ้จะประสบความสำเร็จดี นะครับการลงทุนการเก็งกำไรก็ดีนะก็ดีก็ถือว่าดีแต่ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็อย่าไปเก็งกำไรมากเพราะช่วงนี้สถานการณ์ภาพรวมของดวงโลกและก็ดวงเมืองประเทศไทยนั้นดาวการเงินเศรษฐกิจการเงินการคลังการธนาคารไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นจะลงทุนอะไรก็ต้องระมัดระวังนะฮะ โดยภาพรวมแล้วถือว่า ต้องบอกว่าดีนะเป็นช่วงจังหวะที่ดีของ ชาวราศีกุมครับนะเป็นเรื่องดีๆนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกุม นะครับเรื่องเสียมีไหมถือว่าน้อยมากนะครับถือว่าน้อยมาก นะครับ อาจจะมีเรื่องเสียได้บ้างไหมก็เพียงแค่ว่าความสำเร็จไม่สม่ำเสมอนะครับหรือว่าการเงินอาจจะมีช่วงของการติดขัดชะลอได้บ้างในบางครั้งตอนที่ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินมนนะมนคือเดินช้าหรือว่าเดินถอยหลังเดินพักองศาก็คือในช่วง ประมาณสัก สิงหากันยานะครับอันนี้ช่วงนี้นะครับนะช่วงกันยาช่วงกันยาเนี่ยก็จะเริ่มอะไรครับเดินมนนะ นะครับขออภัยในช่วง เดือนตุลานะตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับนะช่วงนี้นะครับก็จะเริ่มเดินมนเดินพักองศานะครับเพราะว่าเดินข้ามไปแล้วนะข้ามกรกฎไปแล้วนะขออภัยเมื่อกี้พูดผิดนะครับนะ เพราะฉะนั้นในช่วงปลายปีแหละครับอาจจะ แกว่งๆหน่อยอาจจะแกว่งๆหน่อยทางด้านเกี่ยวกับทางด้านการเงินอาจจะช้าไปนิดนึงไม่ได้หมายความว่าไม่ได้นะได้แต่ช้าสักนิดหนึ่งช้าสักนิดหนึ่ง นะครับ หรือว่าในช่วงปลายปีนะครับในช่วงปลายปีท่านใดที่ ทำเรื่องนะครับเกี่ยวกับ สินเชื่อนะสินเชื่อการเงินขอวงเงินขอสินเชื่อนะครับทำเรื่องกู้ยืมอะไรพวกนี้นะครับก็มีเกณฑ์การได้รับอนุมัตินะครับในช่วงปลายปีนะ ในช่วงปลายปี นะแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวตอนที่ดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรอยู่ที่ราศีกรกฎเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับชาวราศีมีนนะครับชาวราศีมีน ดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับนะราศีมิถุนเป็นพันธุนะครับพันธุคืออะไรพันธุคือครอบครัว นะครับคือหลักฐานบ้านช่องนะครับคือความมั่นคงคืออสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินนะครับหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะครับหมายถึงกิจการก็ได้นะพันธุเนี่ย นะครับเพราะนั้นนะดาวพฤหัสบดีนะครับโชคลาภความสำเร็จไปอยู่ตำแหน่งนี้ก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้อสังหาริมทรัพย์เพิ่ม นะครับมีครอบครัว นะครับครอบครัวมีความมั่นคงหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะครับในช่วงนี้ นะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับการงานดีนะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับได้ปฐมเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์พิเศษนะได้ปฐมเกณฑ์ นะก็ถือว่าดีนะครับโดยภาพรวมนะ แล้วก็ ท่านใดที่ อยากจะอะไรนะซื้อบ้านซื้อรถนะก็มีเกณฑ์ได้นะครับตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะครับ โดยรวมนะครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยทำหน้าที่เป็นตนุคือตัวเองแล้วก็กัมมะด้วยนะครับ กัมมะมีเกณฑ์ได้ เหมือนกับ ได้ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆครับ ดาวลักษณะอย่างนี้นะเป็นลักษณะอย่างนั้นได้ นะครับ โดยภาพรวมสำหรับชาวราศีมีนจึงมองว่าเป็นเรื่องดีนะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมีนอาจจะมีความรู้สึกนะถ้ามองด้านร้ายอ่ะด้านร้ายล่ะ นะครับเนื่องจากเป็นตนุเนาะเป็นตนุแล้วเป็นประนะครับนะก็อาจจะเป็นว่าในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักนิดนึงเวลาทำอะไรเนี่ยมักจะมีเรื่องติดติดขัดขัดอยู่บ้าง นะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเพราะตัวเองนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอาจจะเหมือนกับว่าเราต้องคอยเอาใจคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยนะ ครับการงานเนี่ยก็ต้องคอยเอาใจคนนู้นคนนี้หรือว่า อาจจะไม่สามารถที่จะ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแบบเต็มที่ 100% เลยเนี่ยก็คงไม่ได้ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะในการทำงานมันก็ต้องมาดูครับนะเราจะเอาแต่เราเป็นที่ตั้งมันคงไม่ได้หรอกเนาะ อาจจะต้องฟังคนอื่นบ้างอะไรบ้างนะซึ่งเป็นเรื่องปกติละผมว่า นะครับก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องเสียหายมากมายนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะแบบ เหมือนกับ อย่างเช่นอ่ะเรายกตัวอย่างนะสมมติ ปกตินะครับเราทำงานแบบเนี้ย นะเราทำของเราอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยนะรูปแบบถ้าเราเป็นศิลปินสักอย่างหนึ่งนะวาดรูปก็ได้อ่ะเราสมมติเราวาดรูป นะครับเราชอบวาดแนวเนี้ยสไตล์แบบเนี้ย นะครับ นะเราก็ยืนหยัดอยู่ใน แนวทางของเราตลอด นะครับแต่เผอิญลูกค้าเนี่ยอยากให้เราเปลี่ยนแปลงบ้าง นะแบบเก่าๆนะเขามีเยอะแล้วเขาอยากจะได้อะไรที่มันใหม่ๆนะครับเราอาจจะต้องเอาใจลูกค้าตามใจลูกค้าสักนิดหนึ่งมันเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้นะถ้ามองกันอีกด้านมุมหนึ่งนะครับ นะความเป็นปะตรงนี้นะการงานที่เป็นปะตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าแหมมันจะต้องเป็นเรื่องที่แบบว่าอะไรนะไม่ดีอย่างเดียวนะฝืนๆอย่างเดียวนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของการต้องปรับเปลี่ยนแปลงนะครับให้นะสอดคล้องนะครับนะกับ ภาพรวมอื่นๆนะสภาพอื่นๆนะครับลูกค้าก็ได้ นะสถานะสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆนะปรับให้มันสอดคล้องกันเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้นะครับนะ เรื่องของการงานนะเนาะ นะครับมันคงไม่ได้แบบอย่างที่เราคิดหวังไว้แบบ 100% นะครับ แต่โอกาสที่เกิดอย่างนั้นก็ถือว่าไม่ได้มากนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามโดยภาพรวมสำหรับชาวราศีมีนตอนที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีกุมภ์และชาวราศีมีนนะครับกรณีที่ดาวพฤหัสบดีนะครับย้ายราศีจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ